โอเคต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผมก็มาใหม่ครับเมื่อกี้หลุด หลุดอีกแล้ว เออดีมาก เออ ก็นะผมมาลองเทสดู มีใครมาไหมนี่ มาลองเทสดูนี่โอเคแล้วก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับก็สวัสดีคุณอะไรนะชิมเกมเมอร์ทีวีสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผมก็ ไลค์ขึ้นอย่างเนี้ย ไลค์ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ หวยหาความลับความเมตตา คืออะไรหรือ <laughs> ตอนนี้กำลังรอให้ stream มันขึ้นอยู่ สวัสดีคุณ In Gaming Gaming ด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้ stream นานแล้วล่ะ ก็มา stream ใหม่ ลองดู ว่าโทรศัพท์เนี่ยว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ รอ stream ขึ้น ก็เข้ามาถ้ามีคนใหม่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกด sub หรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับผม อืม เหลือศูนย์คน โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับผม นี่คนดูสองคนมีใครอยู่ไหมเอ่ยโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูตรงไลฟ์นี่เลยแล้วกันมันจะได้ขึ้นไวๆ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์สองไลค์ด้วยนะครับผม เหลือศูนย์คน อาจจะค้างนิดหน่อย เพราะ stream ไม่ค่อยเสถียร มาคุยครับถามมาต่อไปนะผม จืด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  อืมทำไมช่างเงียบแบบนี้นะ เหลืออีกสองคนนะผมก็จะร้อยสามสิบแล้ว ดีครับ สวัสดีครับอินสตาชแนลก็สวัสดี แห่แห่อ่ะแห่ครับแห่แห่แห่ก็แห่ สวัสดีคนดูสี่คนนะครับ ถ้าถ้าเออเน็ตผมช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไปวัดได้เลย อย่าเร็วอย่าช้า ถึงเวลา ที่ต้องตะเผา กูบ้าคนเดียว อืม ขอบคุณสำหรับสี่ไลค์แล้วก็คนดูสองคนด้วยนะครับ อยากถามถามมานะผม เหลือหนึ่ง อืม ไปวัดได้เลย ถึงเวลา ที่ต้องจะเผา ไม่ต้อง ลืมไปแล้วว่าร้องไงวะ อ่า <laughs> เงียบ ลองพิมพ์มั่งเงียบ ตุ่ม ทำไมช่างเงียบอืมอืมอืมใครดูเอ่ยเผยตัวมาซะเดี๋ยวนี้ หรือว่าไม่มีวะ โย ตาเอ ทำไมเงียบจัง ทำไม ทำไมเงียบจังเลย หลง ใกล้ถึงเวลา ที่ต้องจะเผา ไม่กินเหล้าต้องตาย ใครดูเผยตัวคือกูใช่ไหม ฮัลโหล ทำไมฉันเงียบแบบนี้ เหงานะเนี่ย อืม อืม กว่าจะมาได้นะครับผม โอ้โห หายซะผมเหงาซะแบบว่า เหมือนผมมีตัวตนเลยนะเนี่ย อืม ช่วยบอกหน่อยเน็ตผมสะดุดไหมนะครับผม ถ้าเน็ตสะดุดก็เออจะได้แก้ดู เงียบ อืม ดีจริงเงียบกิ๊บ ฮัลโหล ไปวัดได้เลย อย่าเร็วอย่าช้า โบกออกน้ำมา เป็นเราตรงตาย จองวัดได้เลย เคยคิดจะถามกันนั่งไหมเนี่ย อืม กว่าจะมาได้หนึ่งคน เจริญจริงๆ ทำไมต้องกินกินกัน ทำอะไรอ่ะ ก็มาดู stream คุยกับกับคุณผู้ชมหน่อยครับ ให้ผมบ้ายคนเดียวกว่าจะมาได้ โอ้ยสวัสดีครับคุณโคโค่เกมเมอร์ ถามมาก็ถามนะครับ ถามมาตอบไป มันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน ครับ สวัสดีครับ คุณอะไรนะพี่เนตเนซ่าเกมเมอร์นะผมสวัสดีครับ มี มีอะไรครับพี่ครับ เอาอะไรไป เอาอะไรไป ไม่ได้เอาไป